ตอนนี้นะครับเราก็ได้ลงมาที่จุดพักที่จะขึ้นรถอ่า คันคันที่สองกลับลงไปชั้นล่างสุดอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่าก็ ป้าเจี๊ยบป้านาก็ไหว้ไหว้พระกันนะครับ งั้นก็เลยครับ
ครับสวัสดีครับสู้ๆครับ
ประตูไม่มีครับ
ไม่เหนื่อยเลยครับ
อ๋อที่ใช้ที่สี่คน
ครับ
นี่เลย
ใช่ครับ
ครับ
เออครับก็ถึงเลยก็ถึงเลย ก็ก็นั้นเลย
นี่ครับเดี๋ยวเราสี่ เราแต่คนเดี๋ยวเราจะนั่งหลังกันเหมือนเดิมนะครับ
มาแล้ว
มาแล้วครับ
แต่คนอื่น
เราไม่ได้ไปจองไว้นะครับ
เรายังไม่ได้ไป
เราไม่ได้ไปยืนเขาก็มา
ป้าใบป้าใบ
ป้าใบป้าใบมาอะไรอยู่นี่
ป้าใบนับยังยัง
น้ำเย็นเหรอ ป้าใบ
อ๋อ เปล่าอันนี้ อันนี้พอดีว่ามีน้องที่ตึกอะค่ะไม่ได้มา ขอให้น้องคนนิดนึงขอมาพูด ใช่ค่ะใช่ รัก รักน้องจังนะคะ
ใคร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  โอ้